สกายแปดสิบพี่
สี่สิบสี่สิบ
ตำแหน่งให้พี่นี้ก็ได้ มีให้เห็น มีให้เห็น สองเลยครับนี่
โอ้โหหนูจะหลบไปฮิวไม่ได้ โอ้ย
โอ้โห
จริงเลยจริงเลย เป็นร้านแล้วคุณไปไหนแล้วนะพี่เหรอ จริงเหรอ เฮ้ย มาเดี๋ยวเอ้ย
คนมา เลน่าโล นี่ไง สองตัวเลยพี่แบ็คไซด์ เลน่าลิง
มาเก็ตมาเก็ตมา
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์ อะไรไหม
เซ็กซี่ ซ้าย
ติดติดเน็ตติดเน็ต
ใน
ซ้ายในซ้ายในซ้ายในซ้าย
เฮ้ยสวยสวยนี่
เนี่ยกูก็ปิด
เออฮะโจ้
ฮีโร่ สวย